เมื่อเราเริ่มรู้ทฤษฎีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พร้อมด้วยภาคปฏิบัติด้วยแล้วเนี่ย ที่เหลือนะคะก็คือประสบการณ์นะคะ มือใหม่นะคะมักจะลืมมองกระจกหลังนะคะ ซึ่งจะทำให้เวลามีมอไซค์แซงซ้ายหรือขวาขึ้นมานะคะ มันอาจจะทำให้เราตกใจได้นะคะ ฉะนั้นพยายามฝึกนะคะ พยายามฝึกมองกระจกซ้ายขวา แล้วก็มองกระจกกลางอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องขับรถเร็วนะคะ อ่า แล้วก็วิธีสังเกตว่าเรากินเลนไหมอะค่ะ เวลาที่เพื่อนๆมองกระจกซ้ายหรือมองกระจกขวานะคะ เราก็จะเห็นเส้นถนนใช่ไหมคะ ก็พยายามให้วิ่งอยู่ในเลนของตัวเองอะค่ะ เวลาอย่างสมมติเวลามันกินขับแบบไปทางเลนขวาเลนเลนในเยอะเกินไปใช่ไหมคะ เราก็ เบี่ยงพวงมาลัยมานิดเดียวนะคะ เพื่อให้กลับเข้ามาที่ด้านซ้ายนะคะ เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งก่อนเลี้ยวนะคะ แล้วเวลาที่เราจะเลี้ยวไม่เลี้ยวทันทีนะคะ เราเปิดไฟล่วงหน้านะคะ แล้วถึงจะเลี้ยวนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเลนนะคะ เพราะว่ารถทุกคันนะคะ มันจะมีมุมอับอยู่นะคะ เราจะไม่สามารถมองเห็นมอเตอร์ไซค์ที่เขามาเร็วๆได้นะคะ เมื่อเขามาถึงใกล้ตัวรถเราแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเรา ต้องเปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้าและไม่เลี้ยวรถในทันทีนะคะ ให้จำข้อนี้ไว้นะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าแล้วเกียร์ L มันใช้ตอนไหนใช่ไหมคะ เกียร์ L เนี่ยเราจะใช้เวลาที่เราขึ้นเขานะคะ หรือว่าลงเนินค่ะ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแล้วใช้เกียร์ D ไม่ได้เหรออะไรเงี้ยค่ะ อย่างเวลาเราขึ้นเขาใช่ไหมคะ คือรถนะคะมันต้องการที่จะมีแรงส่งที่จะผลัก เราให้ให้ให้ตัวรถนะคะมันขึ้นไปไวใช่ไหมคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์ต่ำใช่ไหมคะ ส่วนตอนลง ตอนลงทำไมเราควรจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ L นะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนเป็นเกียร์ L ใช่ไหมคะ แล้วเราใช้เกียร์ D เนี่ย รถตอนที่เรามันเรารถช่วงที่เราเป็นขาลงใช่ไหมคะ รถมันก็จะมี แรงโน้มถ่วงของโลกเนาะ คือมันก็จะดึงรถเราลงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ให้ให้วิ่งไหลลงเร็วไปมากกว่าเดิม แต่ว่าการที่เราใช้เกียร์ L อะค่ะ ตัวเกียร์ L อะค่ะก็เป็นเกียร์ต่ำนะคะ เขาจะช่วยพยุงรถของเราไม่ให้ลงไปเร็วมากจนเกินไปนะคะ ตรงนี้มันก็จะช่วยเป็นการประหยัดผ้าเบรกนะคะ ไม่ให้ทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็ฝึกการจับพวงมาลัยไปก่อนนะคะ ขยับเวลาเราเปลี่ยนเลนใช่ไหมคะ เราก็ขยับนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องหมุนเยอะนะคะ จับสองมือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมดูกระจกนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เริ่มเข้าโค้งนะคะ แล้วก็เราก็ดูกระจกซ้ายกระจกขวาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเรายังอยู่ในเลนของตัวเองไหม เรากินเลนหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราเริ่มใช้พวงมาลัยคล่องแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นรถกันค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเลนนะคะ เราดูรถล่วงหน้านะคะ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวล่วงหน้านะคะ เวลาเราจะกลับรถนะคะ เมื่อเราถึงตรงจุด ยูเทิร์น นะคะ ให้เราขับ รถนะคะ ให้เลย มาประมาณครึ่งคันนะคะ เหมือนพอมันสิ้นสุดเกาะกลางใช่ไหมคะ เลยมาประมาณครึ่งคันค่ะ แล้วก็หมุนพวงมาลัยจนสุดนะคะ แล้วก็แตะคันเร่งค่ะ แล้วก็แตะคันเร่งไปนะคะ พวงมาลัยมันจะตีกลับอัตโนมัตินะคะ ถ้าเป็นพวงมาลัย power นะคะ มันจะตีกลับอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะคะ เราก็ใช้มือหมุนกลับ แต่คิดว่ารถส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัย power กันหมดแล้วนะคะ น่าจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหมดแล้ว ถ้าเอ่อเวลาเราเห็นรถมา เวลาเราเห็นรถจะกลับรถใช่ไหมคะ เราก็อาจจะแตะเบรกไว้ก่อนนะคะ ให้คิดไว้เสมอนะคะว่าถ้าอยู่ๆนะคะ รถคันนั้นเขาตัดหน้าเรามาเนี่ย เราสามารถที่จะเบรกทันไหมนะคะ หรือถ้าเรา คิดว่าเราเบรกไม่ทันแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องเปิดไฟขอทางนะคะ ว่าอย่าเพิ่งตัดฉันมา หรืออาจจะบีบแตรนะคะ เป็นการเตือนว่าอย่าออกมานะคะ ไม่งั้นฉันอาจจะเบรกไม่ทันนะคะ